How to say the time in Thai. ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ตีสี่ ตีห้า หกโมงเช้า เจ็ดโมงเช้า แปดโมงเช้า เก้าโมงเช้า 10.00 น. 11.00 น. เที่ยงวัน บ่ายหนึ่งโมง บ่ายสองโมง บ่ายสามโมง บ่ายสี่โมง ห้าโมงเย็น หกโมงเย็น หนึ่งทุ่ม สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม เที่ยงคืน Yay! If you want to learn more, just contact me, Jentana. สวัสดีค่ะ.